สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม rpcc ทุกคนสวัสดีใครกำลังตามหารถเก๋งอีโคคาร์ทุกคนไซส์เล็กนะทุกคนเนาะเจ้า SUZUKI CIAZ ทุกคนวันนี้พาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า SUZUKI CIAZ 1.2 GL ปี 2018 คันนี้ของเราเลยทุกคนเนาะได้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะทุกคนแบบนี้นะครับตัวออปชันของเขาไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้นะที่สำคัญตัวนี้นะครับได้เป็นตัวล้อแม็กแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะนี่นะครับก็เป็นขอบล้อแม็กแต่งขอบ 17 นิ้วแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์เล็กราคาไม่ถึง200,000ทุกคนมาดู SUZUKI CIAZ คันนี้ได้ แล้วบอกเลยว่าภายในทำมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะนี่นะครับภายในเป็นตัวเบาะหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะมีตัวจอมาให้นะทุกคนอันนี้นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะทุกคนเนาะอันนี้นะครับสภาพตัวรถโคตรสวยนะทุกคนใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์เล็ก 1.2 GL ทุกคนเครื่อง 1,200 cc นะทุกคนเนาะมาดูได้เลยนะทุกคนนี่นะครับห้องผู้โดยสารก็คือโคตรสวยนะทุกคนเนาะอย่างกริปนะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์แค่1,200 cc ทุกคนประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะ SUZUKI CIAZ นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่เนาะอะไหล่หาง่ายนะตัวนี้นะครับเปิดให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะทุกคนเนาะมาดูกันในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นี่นะทุกคนเนาะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc เชื้อเพลิงเบนซินนะทุกคนเนาะตัวรถก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับหากใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์เล็กอยู่เครื่องยนต์เล็กๆก็ทุกคนเนาะประหยัดน้ำมันขับขี่ในเมืองนะทุกคนเนาะมาดูคันนี้ได้เลยนะครับซึ่งคันนี้ก็รับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100% ทุกคนหากใครกำลังตามหาอยู่รีบเข้ามาดูได้เลยนะครับ SUZUKI CIAZ ของเรานะทุกคนเนาะและที่สำคัญบอกเลยว่าเต็นท์เรามีรถให้เลือกโคตรเยอะทุกคนรถมากกว่า200คันหากใครกำลังตามหาอยู่รีบมาดูนะครับและใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ